สวัสดีคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ผมชื่อเด็กชายรณกรสินเสริมสุขกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กงทองในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ผมจะมาขับร้องบทเพลงลูกกรุง เพลงทาษเทวี ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังครับ บุญฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้าจึงไม่เวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอย เลื่อนมาใกล้เรา คงแงนคอยแต่คอยหาย เสียดายดวงจันทร์ไม่บรรเทา ลอยลับไม่เหลือแม้เงารู้หรือว่าเรานี้ช้ำชอกฤดี เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาษเทวี แม้ไม่ปราณีทาสนี้คงระทมอยู่ร่ำไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอน ขอ บังอ่อนเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงผ่องเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ
ขอบคุณครับ ครับ น้องสแตมนะคะ เสียงเสียงดีเลยครับ แล้วก็เข้าใจเลือกอะไรนะคะเลือกเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นเขาเข้ากับตัวน้องมากเวอร์ชันนี้ แต่ก็อยากให้ไปฟังเวอร์ชันเก่าๆด้วยเนาะแล้วก็ นิดเดียวเองครับ เสียงเสียงต่ำเนาะ เสียงต่ำต้องมันร้องยากเข้าใจว่าในตัวเด็กผู้ชายเด็กเล็ก ๆ ค่ะ เสียงต่ำจะลงยากนิดนึงจะไม่ค่อยออกจะ ไปทางเสียงสูงดีกว่าอะไรประมาณนี้ แค่นี้เองครับ นอกนั้นโดยรวมดีเลยครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
ถัดไป